มีไข่ ไข่ริวกิว อ่า แซ่บๆครับผมพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุมทุกคนครับผมมาอยู่กับปังปอนพี่น้องมือนี้ปอนได้เมนูอย่างพี่น้องเบิ้งอลังการงานสร้างเลยครับผมพี่น้องยำยกร้านครับผมพี่น้องยำยกร้านโอ้เต็มอัญญาเลยครับผมร้านเดิมร้านเจ้าประจำนะครับร้านดัง โคตรแซ่บสาขายโสธรพี่น้องมาขออนุญาตราดไปเลย นี่ อนุญาตราดไปเลยน้ำยำ ราดไป เบื้ยเบื้ยเบื้ย มีทุกอย่างครับทะเลอยู่นี่เบิร์ดหอมมานี่เบิร์ดแล้ว นี่ ใส่ไปอีกเอา ใส่พริกลงไปชอบเผ็ดๆต้องแซ่บพี่น้องครับผม นี่มีที่จิ้มต่างหากด้วย แซ่บแน่นอนนะครับร้านนี้กินประจำไม่เคยมีผิดหวังไม่เคยมีผิดหวังเลยพี่น้องครับผม ผิดหวังก็สั่งดอกสั่งมากินดอก พี่น้องมาแซ่บน้ำปอนเด้อพี่น้องเบื้องกอง <laughs> พี่น้องเบื้องกองครับผมพี่น้องเออมาแซ่บน้ำกันครับมา ใส่ไข่ก็โหลดนี่ ตอนน้ำจิ้มมันน้ำเหนียวนี่ มีไข่ ไข่ริวกิว อ่า แซ่บๆครับผมพี่น้อง อืม อืม มากแบบพี่ สด อืม เนี่ยมึงแซลมอน แซลมอนฉ่ำๆ อืม แซลมอนตักน้ำจิ้มใส่ เผ็ดๆ โอ้ย อืม กุ้งสุก อ่า แซ่บๆครับผมพี่น้องแซ่บๆว่าปังปอนครับผม อืม โอ้บอกเลยโคตรดีกินย่ำได้กับมีความสุขย่ำ อืม ไข่ปลาหมึก กลับไปสอง โคตรดี ร้านนี้คือ The Best นะพี่น้อง The Best ร้านดังสมอ่ากับโอ้ลูกค้าเป็นหลายแห่ง อืมผักอยู่ข้างล่าง <laughs> อืม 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 ครับ ไข่แดง ไข่แดงเค็ม อืม มาพี่น้องแซ่บๆครับ โอ้ยผมบอกเลย กินหาคน หาคนขึ้นไป ปู พี่น้องปูสดๆเลย อืม อือ โอ้ แซ่บอืม เอาให้เบิ้งนี่ดูความสดเขาเห็นไหม เห็นบ่พี่น้องมา ราด ราดเข้าไป อือหือ หอยแครงก็มี หมูยอก็มี ไข่ปู เบิ้งเบิ้งอืม อืม โอ้ พอไปพี่น้อง ที่ผมเห็นไอ้น้ำลายแตก ของแสบ ของแสบมันขึ้นอยู่กับผู้มักหันบ่แสบบ่สั่งมากินนั่นรอบที่แปดรอบที่เก้าเลยพี่น้อง แซลมอนเบิ่งเอาฉ่ำๆเลย อื แบบพริก ครบกูย่างหรือเปล่า ผมกิน <laughs> จ้าง สอง โอ้ จิ้มไป ฉ่ำ โอ้มีกั่งเลยพ่อม สายบัวหอมแดง ผักอยู่ข้างล่างลืมเอาขึ้นมา ครบยัง ครบยังจ๊ะทุกคน โอ้ยเหลือเหลือปลาหมึก <laughs> หนวดปลาหมึก อืม กรึบกรึบ ปูมาคือสดโอ้โหมา ลาด แซ่บพี่น้อง แซ่บ กินได้สามรอบผมเห็นกินผู้เดียว พี่น้องครับผมเมนูกับแกล้มอย่างดีเลย บรรยากาศดีดี แม่เมืองไกล ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมนะครับพี่น้องพอเอาเมนูแซ่บๆมาฝากพี่ต่อนน้องนะครับผมเป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ กินหลายๆคนนะครับผมหรือว่าเรานั่งกินเล่นดูหนังไปนะครับอ่านะครับผมหามีฟองมีฟองมากินด้วยนี่โคตรสุดยอดเลยร้านนี้นะครับ ร้านเขาดังอยู่แล้วนะครับผมพี่น้องพอสั่งมานี่จน คือวัตถุดิบทุกอย่างเขาดีเขามีหลากหลายสินสินค้าที่ขายมานะครับทุกอย่างหลายอย่างว่าจะเป็นกุ้งหมึกปูปลามีเบิร์ดนะครับมียำยกร้านอันนี้ที่ปอนสั่งเป็นยำยกร้าน พี่น้องเบิ่งกล่องกล่องเบอร์เริ่มเบอร์เลอเลยเอา กล่องหรือใครไม่อยากเอาแบบชุดใหญ่ขนาดนี้ก็มีเหมือนกันชุดน้อยมียำห้าไข่เหมือนกันนะครับผมพี่น้องและใครอยากจังหวัดชาวอุบลนะปอนเห็นเขาไลฟ์สดนะครับว่าเขาจะมาจัดบูธอยากไปกินของอร่อยเพิ่นมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นโยกจากยโสธรเลยนะครับมาจากยโสธรมาจัดบูธอยู่ จังหวัดอุบลเราอยู่บิ๊กซีนะครับผมพี่น้องวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบนี่แหละครับผมพี่น้อง ไปให้กำลังใจเพิ่นไปอุดหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ จะได้บ่ต้องไปซื้อไก่เออเพิ่นมาขายหอดมองบ้านเฮาแล้วหรือว่าคนอยู่ต่างจังหวัดก็สั่งได้เลยแซ่บแน่นอนปอนรับประกันน้ำยำคือทีเด็ดมากเลยไม่ต้องใส่พริกเหมือนปอนนะ มันมันแซ่บอยู่แล้วมันเผ็ดอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากใส่เผ็ดก็เพิ่มเผ็ดได้ขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมนะครับผม ขอบคุณจากใจนะครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจปอนจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ไปแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับ